สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อร่อยง่าย byพี่สาวค่ะ วันนี้พี่จะมาชวนทำผัดไทยนะคะ และเมนูนี้ก็ง่ายมาก เพราะว่าสูตรนี้ไม่ต้องเคี่ยวน้ำซอส และแถมยังอร่อยเหมือนไปกินที่ร้านดังๆเลยนะคะ และก่อนไปรับชมพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยค่ะ สำหรับส่วนผสมของผัดไทยที่ต้องใช้นะคะ จะใช้เต้าหู้ขาวแข็งนะคะ หรือจะเลือกใช้เป็นสีเหลืองก็ได้ค่ะ ใบกุ้ยช่าย หัวหอมแดงสับหยาบ ไชโป๊หวานสับหยาบค่ะ สำหรับกุ้งแห้งนะคะ จะเลือกใช้กุ้งแห้งที่ตัวเล็กๆนะคะ ถั่วงอก สำหรับถั่วงอกนะคะ เวลาเลือกซื้อ เลือกแบบต้นอวบๆนะคะ เวลาผัดออกมาจะได้น่าทานค่ะ สำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะเลือกใช้เส้นเล็กนะคะ ยี่ห้อกิเลนคู่ อันนี้พี่สาวซื้อมาจากแมคโครนะคะ เส้นเล็กแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแช่น้ำค่ะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ และน้ำมันพืชค่ะ และขั้นต่อมานะคะ เราจะมาผสมน้ำซอสนะคะ โดยใช้มะขามเปียกนะคะ สำหรับมะขามเปียกที่เห็นในคลิปนะคะ พี่จะเลือกใช้แบบสำเร็จรูปค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วคนส่วนผสมทั้งสามอย่างนะคะ ให้เข้ากันดี และดูน้ำตาลนะคะ ให้ละลายดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ใส่พริกป่นลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำซอสนะคะ น้ำซอสสูตรนี้นะคะ ไม่ต้องนำไปเคี่ยวบนเตาไฟนะคะ และที่เห็นในคลิปนะคะ ก็คือต่อการผัดหนึ่งครั้งค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งกระทะบนเตาไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าหู้นะคะ หัวหอมแดง แล้วก็ไชโป๊ค่ะ ผัดทั้งสามอย่างนะคะ ให้มีกลิ่นหอมค่ะ เมื่อผัดจนมีกลิ่นหอม แล้วก็เต้าหู้มีสีเข้มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็ให้ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ สำหรับกุ้งแห้งนะคะ พี่สาวจะนำไปล้างก่อนนะคะ แล้วผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้นำเส้นเล็กนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่เส้นเล็กแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำซอสที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ สำหรับเส้นเล็กแบบนี้นะคะ จะใช้ง่ายเพราะว่าไม่ต้องแช่น้ำนะคะ แล้วก็มีความนิ่มค่ะ ทานก็อร่อยดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ เส้นเล็กแบบนี้นะคะ เส้นไม่ติดกันนะคะ ผัดง่าย แล้วก็เส้นไม่เละจนเกินไปนะคะ นิ่มกำลังพอดีค่ะ เวลาผัดนะคะก็ใช้ตะหลิวนะคะ กระจายกระจายเส้นนะคะ ให้ทั่วๆกระทะนะคะ แล้วพอผัดเข้ากันดีนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ใส่ใบกุ้ยช่ายลงไปนะคะ แล้วก็ถั่วงอกลงไปค่ะ พอใส่ถั่วงอกลงไปแล้วนะคะ เราจะผัดแค่แป๊บเดียวพอนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ถั่วงอกจะสลดนะคะ ทำให้ทานไม่อร่อยนะคะ ถั่วงอกก็จะไม่กรอบค่ะ และถ้าใครอยากใส่ไข่นะคะ ให้ใส่ไข่ในขั้นตอนที่ก่อนที่จะใส่ใบกุ้ยช่ายแล้วก็ถั่วงอกค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรแยกไข่นะคะ โดยจะมาทำไข่แบบไข่เจียวเป็นแผ่นบางๆนะคะ โรยหน้าอีกทีนึงค่ะ สำหรับผัดไทยแบบนี้นะคะ ถ้าทำขายนะคะ ก็สามารถผัดครั้งหนึ่งนะคะ ได้เยอะๆเลย เพราะว่าเราแยกไข่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการไข่นะคะ เราก็โรยไข่เข้าไปข้างบนผัดไทยได้ตามในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ และขั้นต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ เทไข่ลงไปค่ะ เทไข่นะคะ แล้วก็จับกระทะนะคะ ยกล่อนไปมานะคะ ให้ไข่ออกมาลักษณะบางๆนิดนึงค่ะ สำหรับน้ำมันที่ใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ทีละนิดๆนะคะ พอขอบไข่ร่อนออกมานิดๆนะคะ ก็ให้กลับด้านได้เลยค่ะ ส่วนตัวพี่สาวชอบให้สีไข่มีสีเข้มๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบไข่สีอ่อนนะคะ ก็ไม่ต้องทอดนานก็ได้ค่ะ พอทอดไข่เจียวเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาหั่นนะคะ เป็นเส้นยาวๆค่ะ แล้วก็นำไปโรยหน้าบนผัดไทยได้เลยค่ะ สำหรับผัดไทยนะคะ เราก็จะมีเครื่องเคียงเป็นถั่วงอกดิบมะนาวซีก แล้วก็ต้นกุยช่ายนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผัดไทยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ สู้ร้านเจ้าดังๆได้เลยค่ะและที่สำคัญง่ายมากก็คือไม่ต้องเคี่ยวน้ำซอสนะคะ พี่สาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ